เฮ้ยรสชาติเป็นไงอ่ะไหนรีวิวสิเพื่อนงามรสชาติเหมือนเบอร์เกอร์เลย เมื่ออาจารย์บอกให้ผมบริหารสมองจะได้ฉลาดเหมือนเพื่อนๆผมนี่ตั้งใจบริหารสมองเลยสองแป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอเข้าห้องส้วมแป๊บ ไม่ได้เลยเดี๋ยวมึงแอบมองหามกูอีก
เข้าก็เหมือนไม่เข้าอ้าวว่าไงเพื่อน
เฮ้ย เจอกันเพื่อน
เจอกันเว้ย ฮึบ เออ เออลำบากไหมนี่
โอเคแล้วนะไม่ลืมอะไรใช่เปล่า
ขอบใจมากเพื่อนเจอกันพรุ่งนี้
โอเคเจอกัน
เอาอะไรวะ คนส่งไม่ได้ขับคนขับไม่ได้ส่ง
เออคือว่าหลีกให้ลูกได้ไหมลูกจะถ่ายอ่ะ
เฮ้ยเกะกะอีกแล้วเราไปจะถ่ายกล้วยแม่มาโพสท่ากันจังเอารถใครนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นวะน่าเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
จอดอย่างนี้มีหวังที่โหลดนะลุง รถกูคว่ำ
เออดูสิแม่ดูดูผมโยนโบลิ่งครั้งแรกเอาผมดูเป็นไงสไตล์
ดูพ่อหล่อเท่บ้าง
โอ้ยตายแล้วเก่งทั้งคู่เลยจ้า
เฮ้ยลูกโบลิ่งของลูกเมื่อกี้กลับมาไม่ธรรมดา
เอ่อ คือ คือว่า เอ่อ คือคือคือผมรอโยนอยู่น่ะอ่ะไปสักทีรดน้ำเข้าไปดอกไม้จะได้โต
หมาคนอื่น
ขอข้างหน่อย น่ารัก
หมาผมเอาราเจ้าหนูขอข้างหน่อย
งับแม่มเลย
คุณสามารถที่ทำให้สุนัขของคุณผ่อนคลายเพียงแค่คุณดัดหลังสุนัขของคุณแบบสามร้อยหกสิบองศา
ดัดหลังกับเขาบ้างไหมสุขภาพดีนะเพื่อน
และนี่แหละคืออาหารฉุกเฉิน ฮึบชุด
ปะโถเอ้ยเลยแป้นไปสักไกลเลย ไปเก็บแป๊บ
เป็นไงบ้างเจอผีเปล่า
ไม่เจอแต่มีใครตามหลังกูมาไม่รู้
ไหนวะ เก้าอี้ gaming ที่ทำให้คุณได้อรรถรสในการขับรถแข่งแบบสมจริงแม้กระทั่งการชนเอ้ย
เฮ้ยมันใกล้จะไหม้แล้วเพื่อนกลับด้านหน่อยดิกลับด้านนะได้เลยเดี๋ยวฉันคีบให้นะใจเย็นๆเดี๋ยวมือพอง
เฮ้ยอาเจ้าโอ้ยตายแล้วโทษทีเปื้อนดินหมดเลย
อืมซัดหลายไม้เลยชอบไส้กรอกอาเจ้าว้ายตายแล้วหล่นพื้นเสียดายของไม่เป็นไรมีแผนสำรองอะให้ผัวกิน
เฮ้ยไม่มันเค็มๆอ่ะ
เห็นคนนั้นเขาหยอกเกลือให้นะ
หรอไปหยอกเพิ่มแป๊บ
ว่าไงจ๊ะอืม
ฮึบฮึ
โหสุดยอดไปเลยที่รักคุณดัดต้นไม้ได้ยังไงเนี่ย
เป็นไงล่ะ
คุณโคตรแข็งแกร่ง
ตื่นเต้นแล้วคุณเนี่ยมันเป็นงี้อยู่แล้ว
ว้าชิบหายแล้วลื่นจบ
อ้าวเฮ้ย ไข่ลื่นเขาเรียกว่าลงแบบมีสไตล์
อืมจะแช่เค้กอะจะจะเซอร์ไพรส์แฟนนะเออ
เฮ้ยเกะกะจริง
ซอสเซิร์ชอะไรโคตรจะขวางทางการแช่เค้กเลย
ปิดได้แล้วอะ
ปิดตู้ไม่ได้อีก เลื่อยประตูทิ้งแม่ง
ศอก
แกะทิ้ง ให้มันรู้ซะบ้าง ก็คนมันอยากจะแช่ทั้งถาด จะมีอะไรมาขวางเราได้ แหวนแหวน
หลีกทางหน่อยกัปตันจะแว้น
ปาใส่แม่งเลยขวางทาง
การแว้นนี่แหละคือความลับของกัปตัน
อยากมีชีวิตอยากคิดสู้เมีย
แต่หมากูสู้มาดิมาดิ
เฮ้ยมันกำลังหลับอยู่ลาดใส่มันเลยลาดใส่มันเลยเออได้เลย
ฮะโอเค อ้าว
สูดเข้าไป
โอ้โหขมคอเหตุคล้ายฆาตกรรมเมื่อคุณปอกทับทิมเอาละอยากกินทับทิมเป็นของขบเคี้ยวเว้ย อืมแกะมัน อาจจะ กระเด็นเต็มหน้าเลยเลอะเทอะสกปรกเหนียวไปหมดอ่ะ หนังเขามีสีแดงๆเลอะหน้าเหมือนกัน อ่ะใส่อุปกรณ์ตามเขาจะได้ไม่เลอะใส่หน้ากากด้วย สุดท้ายก็เลอะโต๊ะอยู่ดีฮะ ไอ้หนังก็คูพลาสติกรอบห้องเลยโอ้ยเป็นความคิดที่ดีนี่จะได้ไม่เลอะกำแพงไม่เหนียวโต๊ะด้วย เอาล่ะได้เวลาเผด็จศึกแล้วเจ้าทับทิมเจอกันหน่อยนี่เนี่ย หลังจากปอกเสร็จ โอ้โหชุ่มนึกว่าไปจ้วงท้องใครมาโอ้โห อาบไปด้วยน้ำทับทิมไม่ได้การแล้วเมื่อกินเสร็จก็ต้องเอาหลักฐานไปทิ้งเดี๋ยวหัวหน้าด่าอะไรวะนะดูพ่อนะย่อเบก้าแบบนี้เอาลองลอง
ยา
เยี่ยมมาก เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยกล่องมีชีวิต นี่คือค้อนวิเศษซ่อมได้ทุกอย่างจริงๆคอยดูนี่ไง เอาเงียบแฮะอาจารย์
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง
นี่มาเลยเจ้ามนุษย์อีแน่เรื่องตีปีปอกช่วยไม่แพ้แกหรอกนี่เนี่ย รินน้ำอุ่นๆสักแก้วอ้าวหกเฉย ไอ้แก้วหน้าโง่เอ้ยเอาล่ะค่อยๆเดินค่อยๆข้ามนะเดี๋ยวตกน้ำเราน่ะไม่สามารถที่เดินบนน้ำด้วยจักระเหมือนนารุโตะหรอกนะอาจจะ ผมมีจักระครับแม่ อ้าวจัดไป one shot เพื่อน one shot ได้เลยงำช็อตเดียวเน้นๆ
จะเสียบหลอดลงไป เสียบไม่โดน
กูไม่เสียบแม่งแล้ว ฉันบอกให้แกหุบปาก โอ้ว้าวเขาตัดขนที่หางแล้วหมันเคี้ยวอ่ะเออกูไปแล้วอ้ากลับไปฉันตัดก่อนฉันอยากตัดขนที่หางแกนะเพื่อนนี่คือน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำที่ทรงพลังคุณไม่จำเป็นต้องออกแรงขัดทางนั้นเพราะมันทำให้คุณทำความสะอาดคราบได้ไม่ยากอะจะ เฮ้ย เฮ้ยเจ้า ฮะเนี่ย ตายแล้วหักครึ่งแบบนี้อันตรายอันตรายต้องพับซะหน่อย เกิดใครตกลงไปแล้วก็ชิบหายเลยอาจจะเอา
กิ้วสไลด์หิมะไป
ยุคสมัยนี้ก็ทอดไข่ดาวกันบนฝากระโปรงรถแล้วไม่จำเป็นที่ต้องใช้กระทะหรือว่าแก๊สเลยอ้าว